นี่ละ
ได้แก้วหนึงอยู่ดอกครับ พอได้กินครับพี่น้องครับ
นี่ครับได้ฮอดบักหอย
กินข้าวนำกันเด้อพาหน่อยว่า โอ้ตาแซ่บแท้ พู้นน่ะพองเต้นออกจากจาน อื้อโคโยตีอีหลีพี่น้อง โอ้ย
ถือไปหน่อย
ผู้พากย์แล้วน้ำลายแตก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอ้ย อ่อนละถ้วย
ยังแซ่บเลยมื้อนี้
<laughs>
สวัสดีครับผมบ่าวแยมไอดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้ว่าสิไปใส่กุ้งครับพี่น้อง ก็เลยได้ขวดโคกมานะครับ
มาเฮ็ดหยังอ้าย
เรียกว่าสิเฮ็ดเป็นแนวดักกุ้งครับเป็นตุ่มกุ้ง สำหรับดักกุ้งครับพี่น้อง
เฮ็ดแบบใดบัดนี้
เฮ็ดเวลาเนี่ยครับนี่ครับ อันนั้นซื้อมาครับพี่น้องอันนั้นซื้อมาอันละห้าสิบบาท
นี่จ้ะพี่น้อง
อันนี้เลยเฮ็ดเสริมครับเฮ็ดเสริม นะครับ น้ำขวดที่ไม่ได้ใช้งานนี่แหละครับ นะครับขั้นตอนการเฮ็ดครับพี่น้องกระน้ำขวดนะครับ มาตัดก่อนครับ มาตัดออกครับ ครับที่ได้ลักษณะนี้ครับ แล้วก็มาสูบกันครับ ผมก็ใส่สว่านครับ บางคนก็ที่เอาเหล็กล้นไฟแล้วก็มาจี้ครับแต่ผมใส่สว่าน <laughs> มันสิเร็วกว่ากันอยู่ครับ กะทิจอครับ
ใส่เครื่องมือสร้างไฟเป็นประโยชน์พี่น้อง
ครับ นี่ก็ไม้ครับไม้ที่เราไว้ครับ ก็เสียบคัดครับ เพื่อไม่ให้ฝาเปิดครับ ล็อกฝาไว้ นี่เป็นลักษณะนี้ครับ กุ้งก็ที่เข้าไปครับ ส่วนหูพวกนี้ก็จอครับพี่น้องจอจอจอให้มันระบายอากาศครับระบายน้ำออกเวลาเขายกขึ้นมาน้ำก็ที่ไหลออก ระบายหลายๆหูครับอันนี้ผมเจาะเป็นตัวอย่างสิครับ นี่ก็เจาะไว้หลายหูอยู่นี่ ก็ที่เสร็จพิธีแล้วครับพี่น้อง เวลาใส่เงี้ยเขาก็สิถอดออกครับ ถอดออก นี่เหยื่อครับเหยื่อที่ใส่ไว้แล้วครับ ก็ใส่ลงไปแล้วครับ ปิดฝา ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็สิไปดักกุ้งแล้วครับน้ำไปเสียบแล้วก็กุ้งจะเข้ามาแล้วครับ นะครับพี่น้อง ได้บ่ได้ก็อยู่ที่สูตรเนี้ยครับอีกเทีนึงครับหมานโมหมานครับ สูตรเนี้ยก็มีหลายอย่างครับ นี่เบ้ายำก็ ง่ายๆครับไปซื้อไอ้ หัวอาหารปลาหัวอาหารปลาดุกครับ พี่น้องครับเป็นรุ่นครับได้ไม่ได้มื้อนี้ครับ นี่ครับประมาณสามสิบลังนะครับ อะไรครับ ครับพี่น้องครับเขาก็มาฮอดห้วยแล้วครับนี่ก็อุปกรณ์ครับใส่กุ้งมื้อนี้ครับมากับพันหน่อยครับ
นี่ครับ
เป็นรุ่นครับพี่น้องมื้อนี้ได้หรือไม่ได้ครับ
ไปเลยจ้า ใส่อ้อมหนองเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นกันเบิ่งว่าไผสิฝีมือก็กันบัดนี้ ให้ได้ปนนะน้อย บัดนี้เฮาสิใส่ตุ่มละจ้าบัดนี้ ตุ่มกุ้งจ้า
โหจ้ะ
บรรยากาศใส่กุ้งมื้อนี้จ้าพี่น้องมึงนะ เตี่ยน้อยลงหา แมงแล้วจ้ะ เป็นหยังในน้ำบูบัดนี้
สั่นแล้วนะ
เตี้ยน้อยก็พอเตี้ยน้อย โอ้ฝูงนกอพยพไปไสน้อนี่น้อ หากินหาแหล่งทางใดน้อจ้ะ ใกล้ค่ำเข้าไปทุกที่แล้วพี่น้องบรรยากาศรอบๆเริ่มสิใกล้สิมืดแล้วจ้ะ มื้อนี้ว่าสิฟ้าวใส่ นี่เงี้ยตุ่ม โอ้ อันนี้พอเราก็มาหาอาบน้ำจ้ะพี่น้อง
เสร็จแล้วครับพี่น้อง รอรุ่นตอนเช้าครับ มึงตอนเช้าพุ่นละ
อัน
มาได้
แม่นครับอันจะรุ่นน้ำกันมื้ออื่นเช้าครับ
เป็นจะได้ก้อยวะเฮาเป็นจะได้ก้อยวะ
ได้แท้มื้ออื่น
ได้แล้ว
ไปจ้ะ ถ้าลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับเช้านี้ครับมายามกุ้งกับพันหน่อยครับ รุ่นกันครับพี่น้องได้ไม่ได้
นี่ครับ
ได้วันไหน
เขาอยู่เขาอยู่ได้อยู่
นี่ครับ ได้บองไอ้ได้บังละสี่หาตัวครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ นี่เช้านี้มายามกับพันหน่อยนะครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่หลังกายมา
บรรยากาศยามเช้าครับ รุ่นตุ่มครับพี่น้องได้บ่น้อยตุ่ม
เออได้อยู่
โอ้ยครับ ได้อยู่ครับเต้นดองแดงอยู่นี่แหละ รุ่นตุ่มมันครับ บังกับบ่ใครถือมันไหนครับ ถือแล้วมันตายครับ พันน้อยกำลังเทครับ ดูบ่น้อย โอ้นี่ครับ สองอันแล้วครับ นี่กุ้งเฮา
เดี๋ยวต้องดิ้งดิ้งดิ้งนี่ครับ
จากลังน้อยสามลังติ
สามแล้ว
เพิ่งเทสามลังแล้วครับ ได้พอแก้วเนาะ โอ้ได้พอแก้วเราน้อย สามลังสี่ลังก็พอแล้วนี่ <laughs> เด้อพี่น้องก้อยกุ้งครับ ใส่พอได้กินนี่แหละครับ พอจะได้ขายหรอกครับ หาอยากให้กินไปครับช่วงนี้ โอ้ผมน่ะตัวนึงเต้นออก ตัวไง โอ้ตุ่มนี้ ตุ่มนี้ยังติดไร เอาครับรุ่นครับบัดนี้ กำลังเท ได้หลายขึ้นมาหลายครับ กำลังเทกุ้งครับช่วงนี้ครับ บ้างก็ถือว่าดีปานใดครับ อันละตัวสองตัวไป
นี่
นี่ครับเบิ่งผลงานครับเสียหน่อยช่วยพี่น้องมึงหน่อย
นี่ครับพี่น้อง
ครับ
นี่ละ
ได้แก้วหนึ่งอยู่ดอกครับ พอได้กินครับพี่น้องครับ
นี่ครับได้ฮอดบักหอย
<laughs> ก็หอยตี
นี่
ครับไปไปกินกุ้งเหมือนกันครับนี่ครับ
ครับ
พาหน่อยสิมาเฮ็ดกุ้งกุ้งหยังน้อย
กุ้งเต้นครับ
กุ้งเต้นโคโยตีเห็นปะ
ก้อย ก้อยก้อยโคโยตี้
<laughs> นี่แหละจ้ากุ้งที่ได้มาจ้าพี่น้อง อ้าว จัดไป
นี่ครับ ตอนแรกก็ บักพริกลงก่อนครับ
ไม่เผ็ดเลยหน่อยกินน้ำไม่ได้หน่อย
มักแสบท้องวะ
กระเพาะหัว
อืม
รุ่นกระเพาะหัวมัน
อืม
ข้าวคั่วจ้าพี่น้อง ใส่พริกผงไปแล้ววันนี้ก็ข้าวคั่ว วันนี้อิหยังอีกบัดนี้
บัดนี้ก็ น้ำปลาครับ
น้ำปลา ใส่หน่อยแซ่บใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายหมดขวดจ้ะพี่น้องแซ่บหลาย ตามด้วยผงนัว อุ้ยโคโยตีอีหลีตัวพี่น้องมึงเนี่ย ดองดองดองอยู่
เต้นโดดดงเด้งเด้งเด้งเลยครับพี่น้อง หอมครับ
มื้อนี้หอมตามด้วยหอมจ้ะ
ใส่ แล้วคันมักหอมก็ใส่หลายๆครับ
อืม คันผู้ใดมักหอมก็มาหอม บ้านหน่อยก็ได้แม่นบ่ ขอหอมพันหน่อยก็ได้พันหน่อยซอยไว้หลายอยู่
แม่น
อันนี้สะระแหน่จ้ะพี่น้อง
นี่ก็บักนาวครับ
เลมอนนะของนาว
เลมอนองุ่นว่าซั่นเขาว่า
เบิ่ง พี่น้องเอ้ยกินหอมเตดังทวนโลด มันมันต้องให้ดีนี่ผู้เฮ็ดนี่ต้องเต้นนำเด้นี่
เต้นโยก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 จั่งซี้ครับ
แม่นนะ
ของแท้
เอาเฮ็ดไว้กันนะเฮ็ดไว้ก่อนหั่นนี่
โยกโยกโยกจั่งซี้
นี่โคโยตี
แซ่บแท้ครับมื้อนี้
แซ่บแท้บ่
แซ่บ โอ้ยโดดออกก็หลายอยู่ครับพี่น้อง เต้นดงเด้งดงเด้งเลย
มื้อนี้ขอกินดิบมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้นั่นมักขัวก็เอาไปขัวซะก่อน อันนี้ขออนุญาตกินดิบซะก่อนจักมื้อก่อน บ่ได้กินโดนแล้วจักหนึ่งก็ได้
ขอจับๆจักมื้อก่อนครับ
ขอจับๆจักมื้อแหน่ว่าซั่นว่า
พี่น้อง
หาซิมเบิ่งกันนะพาหน่อย โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มีรุ่นบักปิดฝาสั่นกองลองติ
บ่
ซิมพะนะ
นี่ครับ พี่น้อง อืม
เบิ่น สุดยอดปลายไผ่
แซ่บเลยครับ โอ้ โดดออกกะหลายอยู่ครับพี่น้อง นั่นมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
บัดนี้สิทำการเทแล้วพี่น้องบัดนี้
อืม อันอันอันนั้นมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อพานหน่อยว่า โอ้ตาแซ่บแท้ พู้นน่ะพองเต้นออกจากจาน โคโยตีอีหลีพี่น้อง โอ้ยผู้พากแล้วน้ำลายแตก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอ้ย อ่อนละถวย
ยังแซ่บเลยมื้อนี้
โอ้ผัก
อุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดนะ ยั่วๆเด้อ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
มาเลยครับพี่น้องครับ กินข้าวครับ ก้อยกุ้งครับ ฝีมือพันหน่อยครับมื้อนี้ครับ
แซ่บ แซ่บครับมื้อนี้
นี่ครับ กินข้าวเช้าครับได้กุ้งมาครับ มาเด้อมาเด้อ
อืมอันนี่ครับผักเฮาครับ
ครับ นี่ตัวใหญ่ครับกุ้งก็เลย
อื้อหือ
หนวดปอก
แซ่บ
ยอดผักกระโดนครับ
อันอันนั้นอันนั้นมาจากบ้านไหนเขา
ว่าเขา เขา
บ่เห็น
ครับ ครับเป็นตัวไง
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องก้อยกุ้งครับ แซ่บบ่ต้น
แซ่บจนปากบ่ได้เลยนี่
นี่ครับ
ยำ ยำขึ้นมาไหมครับ
อันนี้ครับ
น้อย
ผักเฮาครับ
ยำกวากดิ
นั่น
หามาเลย นี่ไปกวาก ยำกวากกัน
ของแซ่บครับ
โอ้สมดีตัวน่ะ ตัวไง หนวดปากปากดีกว่า ต้องต่ำแล้ว
มัน
ปิดปาก
อันตำดิบแซ่บ ใส่บักขามขามเปียก
มะขามอ่อนเนาะหน่อย
อืม
ใส่มะขามอ่อน
อันบักขามเปียก บักขามสุกบ้านเฮานี่ล่ะ ตำใส่ ส้มๆ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ มื้อนี้ได้เป็นผู้นั่งเบิ่งกล้องจ้ะพี่น้อง กินนำหมู่บ่ได้คือเก่าล่ะจ้ะ
นี่ครับ
แซ่บๆคือเก่าล่ะ
ผักครับ
อยู่บ่น้อย เงากว่าเขา
นั่งข้างผักอย่างดีเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มีแต่ปลาผัก
ครับ
ทางหลังก็ผักเกษตร
นี่ผักเสียครับพี่น้อง เอาหน่อยผักเสียบ่เนี่ย
นี่ครับยอดมันครับ
โอ้ย กินผักเกษตรท้องกันเลย อืม หมากอ่อนกับหมากแก่
แซ่บบ่พานน้อย
แซ่บๆ
อาเจียมีคน
อันนี้เงี้ย เงี้ยปลาครับ เงี้ยหัวอาหารปลา เข่าอยู่ครับกุ้งกับเข่าอยู่ครับ ก็ต้องไปเฮ็ด สูตรเงี้ยสูตรอย่างเราครับพี่น้อง ซื้อหัวอาหารปลาแล้วก็แล้วหรอกครับหัวอาหารปลาหัวอาหารกบ
หัวอาหารหัวอาหารปลาหยัง ปลาดุกติ นั่นกบติ
ปลายัง เข่าหมดครับ
อืม
ปลาดุกปลายังเข่า
มื้อนี้พี่เอกกมลไปไสน้อ
อัน
โอ้ยเพิ่นยืมด่าง พระเจ้าไปใส่
อันนั้น
บ่จะกู้มาอยู่ครับ
อัน อันอันอันนั้นบ่ทันไปกู้อยู่ครับ
แล้วมันกู้ด่างอยู่ ได้บ่ได้บ่
ไปกู้ด่างปลาซิวติมื้อนี้
แม่น
แซ่บบ่เติ้น
สูตรใหญ่ของเพิ่นบุ
แซ่บอยู่
ใส่ด่างปลาซิวขามขึ้นมาครับ
ด่างขาดมุนมาเลย
ใส่ไปยังมันเลี้ยงแล้วคนนี้ยามด่างปลาซิวสั่นโอ้ยสนุก ทั้งงูป่าทั้ง ปลากันเน่า ปวดยุ่น
มามากอดมา
ปวดอยู่ห่างเงา มาก่อน
มาเด้อมาเด้อ
มื้อนี้ขอชุมนุมจักมื้อเด้อพี่น้อง ให้ แฟนคลับแฟนหยังหายคิดถึงแหน่มื้อนี้เหลือตั้งแต่พี่บ่าวเอกมลล่ะจ้ะพี่บ่าวเอกมลไป
ยากอยู่บ่เอกมล
ใส่อั่นด่างปลาซิวอยู่ยากอยู่จ้ะมื้อนี้
ด่างยุ่งแล้วเพิ่นกู้ด่างบ่เป็น
เนี่ยคัดออก ไปเอาไว้ก็
มันก็
กูเอื้อนรู้กากากูบ่ปาก
มามา
อาบน้ำอยู่
ไปเอาไปกิน
อืม
มามามา
กินบ่เป็น
มาสับ
กินบ่เป็นแต่ลาบงัว ลาบงัวขั่ว
ไปอาบน้ำออกมาหาข่อยอยู่นี่
กินบ่เป็นแต่ลาบงัวขั่ว
ไปอาบน้ำหรอมาหาหา
ลาบงัวดิบกินเป็นอยู่
หาข่อยอยู่นี่
มีตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
เออ หาซื้อเกิบใหม่เนาะ
โอ้ซื้อมาเฟื่อยบ่นะแม่เด้อเบิ่ง คือมึงสิเอาคู่นี้กูยกให้
โอ้ยของข่อยเสียไปไสบุ
มามามาพระเอกไง
มาเด้อ
คันบ่มีข่อยเจ้าบ่ได้กินกุ้งเด่น
อืม
กินปลาซิวติ ปลาซิวนางเอกกมล
ฝีมือ เชฟหน่อย แต่ว่ากุ้งเต้นออกกองเรื่อยๆอยู่
มื้อนี้บ่าวกอดมากินน้ำพี่น้อง เดี๋ยวมากินน้ำกันหลายๆผู้ไปหานำกันล่ะจ้ะมื้อนี้
กุ้งกองเรื่อยๆอยู่ คนคนโดดออก ตัวใหญ่
ไม่ยังไม่ใช่อีก
พานน้อยว่าอั่นเอาใส่ถุงสิไปให้ผู้เฒ่าเบิ่งพะนะ ว่าบ่เคยกุ้งมันตัวใหญ่โพด
น้อยสวรรค์ไรกุ้งตัวใหญ่ เดี๋ยวมาเลี้ยงไว้ที่ไปใส่อยู่ครับ มาเลี้ยงลงหนองสลาอีก เพราะให้ผู้เฒ่าได้กินน้ำครับ
เอ้าข้าวเจ้า นะข้าวเจ้าไป เจ้าเอ้ย
ซื้อเพิ่มก็หลายบาทแล้วเนี่ย
หลายแล้ว
โอ้ย
มันสองร้อยอยู่เนาะ
ร้อยพุ่นแล้วเออ ร้อยสองร้อยพุ่นแล้ว
สำหรับคลิปก้อยกุ้งมื้อนี้ครับก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องอดินถิ่นอีสานครับผม ฝากพี่น้องหน่อย
อัน อันนั้นอันนั้น เดี๋ยวกดไลค์ให้นำด้วยนะครับเออแล้วก็อันซับข่า ซับข่าซับตะไคร้ใส่พร้อม <laughs> ต้มปลาครับ
ครับเบ้าแยมพร้อมทีมงานครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าครับผม